ตอนนี้ก็มาหมายเก่าครับที่เทื่อแรกเคยมาแล้วก็ไม่เห็นอันนี้ ปลาโดนะครับกำลัง ฟักไข่เฮ็ดรังอยู่นะมื้อนี้มาเฮาก็มาซุ่มคราวหนึ่งครับผมเห็นปลาตองกายใหญ่ครับโอ้ยใหญ่แฮง น่าสิเฮ็ดรังคือกันนะเห็นสองตัวครับ มองหันเทื่อแรกบ่ได้ใส่แว่นตัดแสงครับมันอยู่ใต้น้ำมันบ่ยอมขึ้นเลยครับเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกันข้างปืนอยู่หั่นครับ <sighs> ยิงเทื่อแรกครับถือบักแดงๆครับผม แนมข้างล่างไปเห็นด้านข้างนึกแต่หัวปลาอันนี้ปลาแรด ปลาทับทิม ที่ไหนได้เป็นอันนี้แกลลอนเกยน้ำ นั่นก็กองเชียร์ครับ ไม้ก็งามๆครับงามแฮง เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ มันบ่ขึ้นจักเทื่อนะสิยิงดักเลยครับ โอ้ เบิ่งยากแฮงครับพี่น้องดำปื๊ดเลย แว่นตายังบ่ช่วยวะ สู้ตาเปล่าบ่ได้ โอ้ ยิงยากครับยิงลายตรง ปลาตองกายมันเหลือพื้นที่น้อยๆนึง คันดำน้ำลงไปนี่โอ้สุดยอดเลยครับ เห็นแต่หลังมันแหมดำปื๊ดเลย บ่ขึ้นหายใจจักเทื่อแหม คือสิหั่งมันอยู่นี่ครับพี่น้อง แต่เบิ่งมันสิแวบมาครับในกล้องอาจสิบ่เห็น เพราะมันดำแรง ปลาตองนี่ข้างหลังมันดำเด้ด้านข้างมันจั่งขาวครับ โอ้ ผมก็สิใส่เลยล่ะครับ กะว่าสิเผื่อไว้จักสองฝ่ามือหนึ่งพู้นล่ะ มันสิเห็นแค่เงาดำๆแหม นี่ล่ะผ่านช่องนี่ครับ ว่ายไปว่ายมาอยู่ โอ้ย พู้นเสียงปลาบ้วน เสียงว่าแม่นสวบควาย คันถูกนี่ฟุกแรงเลยพี่น้อง น้ำลึกประมาณ เมตร50คิดว่านะ จักมุมหักเหส่ำใดบุนี่สิเผื่อส่ำใด แฮ่งมือใหม่อยู่บัดนี้ ยิงปลาตองกายนี่มันยากเดะพี่น้อง บ่ขึ้นจักเทื่อจักมันไปหายใจไส ตามหลักวิทยาศาสตร์มุมหักเหของแสงเพิ่นว่า เมื่อวัตถุ อยู่ใต้น้ำ สะท้อนกับผิวน้ำบวกแสงแดดและสายตา มันจะหักเหเรา นะคือตรงไปจั่งซี้เราแนมสายตาตรงอยู่เดะแต่ความเป็นจริงน่ะ มันหักลงนะครับเราก็เลยต้องกดเผื่อบัดที่เผื่อน้อยเผื่อหลายมันขึ้นอยู่กับ วัตถุมันอยู่ลึกหรืออยู่ตื้น ภาวะแสงเป็นจั่งใดน้ำเป็นจั่งใดโอ้ยุ่งยากทุรกาศแรงครับยิงปลาบก สัวที่อันนี้ ชำนาญ <laughs> ยิงฟ้าวแล้วฟ้าวอีกอยู่ครับ ยามใดก็ถูกแต่น้ำได้แต่ใบไม้ <laughs> นะบัดยิงทั้งโคกนี่เอ้ยแม่นเป็นจับวางเลยครับกระป๋องกระแป๋งนี่ สอดปึ๊ดสอดปึ๊ด แต่มายิงปลานี่หมาบ่แดก หัดกันไปเบิ่งกันไปครับมือใหม่ เนาะของสิบ่มีไผเป็นมาตั้งแต่ท้องแม่เนาะครับเนาะ เราก็ต้องมาหัดเรียนรู้เอาครับ ว่าแต่ยิงปืนเป็นกับหาไม้เป็นนี่ก็ มีชัยชนะไปกว่าครึ่งล่ะ นะครับคันหาไม้เป็นเราก็ได้เห็นปลา กับเข้าใจ ลักษณะการเล็ง นะ ปลาค่อปลาโดนี่เขาว่าให้ เล็งตอนมันจิบน้ำครับ เล็งใต้ท้องเพิ่นว่า หม้องสันคอมัน แม่นเลยเพิ่นว่าครับเดี๋ยว รอติดตามครับถ้าติดตาม ยิงปลานี่ก็ต้องมีเวลาให้มันหลายเติบนะครับ ไปหมดมื้อหมดเว็นนะ คันลูกเมียบ่เข้าใจนี่โอ้ยบ้านแตกสลายขาดพู้นแหละครับ มาบ่ได้มาเล่นเด้ครับ แบบมาตั้งใจอีหลีอีหลอล่ะผู้สาวผู้แสก็บ่ได้ไปดอก โทรศัพท์นี่พกบ่ได้ติดบ่ได้ครับวอกแวกจับบ่ได้ ต้องมานั่งจั่งซี้แหล้วนะมือจับปืน ตาเล็ง คันเผลอมันเห็นดีโลดครับนะปืนบ่ได้เล็ง ตาแนมไปทางอื่นนี่โอ้ยขึ้นดีคักนะ บัดจ้องว่าซั่นพัดบ่ขึ้นเด้ มันเป็นจั่งซี้ กับแฮ่งยากนำถ่ายคลิปนี่แฮ่งยากคัก บัดถ่ายยาวก็โอ้ยสั่วสิมาสั่วสิยิงเมมก็สิเต็มแบตก็สิหมดบัดนี้ พอปิดพัดขึ้นบัดนี้โอ้ บัดสิยิงก็ย้านพี่น้องบ่เห็นนำ แต่คาแต่เปิดอยู่บัดนี้ เปิดปลาก็ลงโอ้ย ก็บ่ได้ยิงซ้ำ น่ะ มานั่งจ่มให้พี่น้องเบิ่ง ฟังบัดนี้ <laughs> ปลาก็บ่ยิงให้เพิ่น ยิงบ่ได้ครับมันอยู่ใต้น้ำแหม นั่น เดี๋ยว เอาแสงเริ่มมาแล้วครับ แสงเริ่มมาแล้ว แสงเริ่มมาแล้ว แสงเริ่มมาแล้วครับแสงเริ่มมา ขึ้น ออกมาอีกมันใส่ด้วยเหรอครับถือว่าถือสร้างมัน ใจร้อนแล้ว แสงมันได้แล้วครับเริ่มส่องมาแล้ว มันออกมาแล้วมันบ่หนีไปไสมันบ่ทันตื่น ยังจก โอ้ย พี่น้องปาดที่โต แม่งเอ้ย มองเล่งนี่มันเงามันบังครับแสงมันบ่ผ่านมันออกมานี่เห็นนิดเดียวอุ้ย นี่มันต้องเล่งมองใสๆครับ หางเอ้ยว่ะดำกหลุมฮะ
แม่แล้วโทรมาให้
ว่า
บอกว่าให้ขอเจ้าที่เพิ่น
เอ้า
จ้ามีเจ้าที่เจ้าทางลูกหลานมาหาอยู่หากินเด้อ
มันบ่ขึ้นแต่มันบ่ขึ้นแต่มันเห็นใต้น้ำไหม บ่ถือบ่ ขนาดยิ่งเพื่อว่าสันพี่น้อง บ่ถือครับ บ่ อู้ยิ่งเพื่อบักคักได้แล้วหัน มันยิ่งยากครับ โอ้ เฮ้ย หมดปัญญาครับ มีอย่างเดียวต้องดำยิงกับใส่เบ็ด ต้องหันแบบ ปลามันลอยอยู่พี่ครับยิ่งเล่งอยู่พี่ ยังมาถือ ขามหลังไปนิดนึงบ่ เอาครับย่อม มันสิมืด มันบ่ขึ้นหายใจได้ไหมครับ